เริ่มสนใจเรื่องมวยคิดว่ามันเป็น กีฬาที่แบบมี มีแบบ อะไรสวยงามมันเป็น
<laughs>
มันเป็นกีฬาแต่มันเป็นเหมือน
ศิลปะ
ใช่ศิลปะสวยงามแล้วก็ มีแบบ history ด้วย
อืม
ไม่รู้พูด <laughs> ไทยยังไง
อืมๆมีประวัติศาสตร์
มี history ที่แบบสวยก็เลย ใช่
มีเรื่องราว แล้วก็เป็นศิลปะด้วย
ใช่
ก็เลยชอบกีฬามวยไทย พี่หนิงถามหน่อยว่าที่ลักเซมเบิร์กเขามี มีความนิยมกีฬามวยไทยไหม มีค่ายมวยหรือว่ามีการชกมวยไทยให้เราเห็นไหม?
ตอนนี้เริ่มเยอะขึ้นแต่ตอนมารีเริ่มประมาณห้าปีที่แล้วก็ไม่ค่อยเยอะมีค่ายมวยประมาณสองสองค่าย แล้วก็มารีเริ่มซ้อมแล้วก็อยากต่อยมวยก็ต่อยไม่ค่อยได้เพราะว่ารายการก็ หายากที่ลักเซมเบิร์ก
คือ คือไม่ใช่ว่าอยากจะเล่นกีฬา ไม่ใช่ว่าแค่อยากออกกำลังกายนะ
<laughs> ใช่
คือพอสนใจกีฬามวยไทยนี่คืออยากเป็นนักกีฬาอาชีพเลย
ใช่ค่ะ
อยากหาเวทีชกแข่งขันเลย
ใช่ค่ะ
ค่ายมวยที่ลักเซมเบิร์กอะเป็นครูมวยไทยหรือว่าคนไทยหรือว่าเป็นชาวต่างชาติ
เป็นชาวต่างชาติลักเซมเบิร์กค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะเขา
แต่ว่าเขามาเรียนมวยไทยเหรอคะ?
ใช่เขาเขา เขาเคยมาเรียนมวยไทยที่ไทยด้วยแล้วก็เขาเขาเป็นคนที่ชอบแบบ martial art ทุกทุกอย่างเขาเลยเขาก็เล่นกุงฟูเล่นจูจิตซูด้วยแล้วก็มวยไทยด้วยเขาก็สอนมวยไทยสอนจูจิตซูสอนกุงฟูด้วยแต่มันก็ ไม่เหมือนมาเรียนที่ไทยค่ะ
อืม
ใช่
เหมือนกับว่าเป็น เหมือนกับว่าเป็นยิมที่สอนศิลปะการต่อสู้หลาย ๆอย่างแต่ว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มารีไม่ชอบอย่างอื่นเลย ชอบมวยไทยอย่างเดียวเลยกังฟูทำไมไม่ชอบ
ใช่ชอบมวยไทย อืมไม่เคย ไม่เคยไปลองดู
<laughs> ยังไม่เคยลองแต่ว่าไม่
<laughs> ใช่
ไม่ ไม่ได้สนใจตั้งแต่แรกก็เลยไม่ลองเลยไอ้
ใช่ ใช่
Jiu-Jitsu นี่เขาก็นิยมกันมาก มารีก็ไม่ชอบ
ใช่ไม่เคย ครั้งแรกที่ ไปดูไปดูในค่ายนั้น เห็นจูจิตซูมาริก็งงเขาทำอะไรกัน <laughs> ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็เลย
<laughs> เออ
สนใจมวยไปก่อนแล้วก็ติดเลย
<chuckles> ค่ะ
ไม่อยากไม่อยากไปเรียนอะไรอื่นติดมวยไทยเลย
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็เหมือนกับว่าน้องมารีก็เรียนหนังสือตามปกติเหมือนวัยรุ่นทั่วไปที่ลัก ที่ลักเซมเบิร์ก
ใช่
แล้วก็มีเวลาว่างก็ไปที่ยิม ไปเรียนมวยไทย แต่รู้สึกไม่สะใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าเรียนได้ไม่เต็มที่
ใช่เพราะว่าที่ลักเซมเบิร์กค่ายมวยส่วนมากมันจะเป็นอาทิตย์ละสามครั้ง มันก็น้อยมาก
อืม <chuckles>
<laughs> มารีก็อยากอยากทำเยอะกว่านั้นก็เลยหาอีกค่ายมวยไปซ้อมแต่มันก็
เหมือนเดิม
มันเหมือนเดิมไม่ไม่ไม่ค่อยเยอะซ้อมไม่ค่อยเต็มที่
คือไม่สุด ก็เรียกว่าไม่สุด
ค่ะ
<laughs> อยากจะได้ชกเยอะๆ อยากได้ซ้อมอยากได้เวลาซ้อมเยอะๆ
ใช่
อะไรแบบนี้ ทีนี้ก็เลยทำการบ้านว่าจะมาเมืองไทย
ใช่
แผนการตอนที่อยากจะมาอยู่เมืองไทย เอาตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ ยังไม่ได้คิดจะมาอยู่ถาวรใช่ไหม
อือฮึ
ตอนแรกเลยอะที่วางแผนว่าอยากจะมาเรียนมวยไทยถึงประเทศไทยเนี่ยวางแผนยังไงคะ
ก็บอกแม่แล้วอยากไปเที่ยวเมืองไทยอยากไปซ้อมมวยแบบค่ายมวยจริงจังอยากไปซ้อมสักสองสามอาทิตย์แม่แม่ก็โอเคเราจะไปเที่ยวกันเป็นพี่สาวแม่แล้วก็มาลี
มากันสามคนผู้หญิงล้วนเลย
มากันสามคน ใช่
มาที่ไหนตอนนั้น
ที่เกาะสมุยค่ะ
มาที่เกาะสมุย
ใช่ พี่สาวก็กับแม่ก็ไปเที่ยวไปทะเลทุกวันมาลีก็ซ้อมเช้าเย็นแล้วก็ตอนไม่ซ้อมก็นอนพักผ่อน <laughs> แต่ไปเกาะสมุยสามอาทิตย์ก็ไม่เห็นทะเลเลย
<laughs> กำลังจะถามว่ามาเที่ยวสมุย ไม่ได้เห็นวิวทิวทัศน์ ไม่ได้เห็นทะเลที่สวยงามที่เขานิยมกันเลย เพราะว่าปล่อยคุณแม่กับพี่สาวไปเที่ยว
ใช่
มารีก็ไปที่ค่ายมวย
ค่ะ
ก็ซ้อมจนถึงเย็น
ใช่ค่ะ
ก็หมดแรงแล้ว ตอนเย็นก็กลับไปนอนโรงแรมแล้วก็นอน
ใช่ก็นอน
กี่วัน
เอ่อสามอาทิตย์ค่ะ
สามอาทิตย์ ทุกคนอยู่ด้วยกันเนี่ย
ใช่ค่ะ
สามสาว สามอาทิตย์สามอาทิตย์นั้นสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับน้องมารียังไง
อืม ก็รู้สึกแบบแบบซ้อมแบบเก่งกว่าเดิมแบบเริ่มเริ่มซ้อมมวยแบบดีๆแบบเรียนเรียนมวยไปเยอะ
เรียกว่าลึกซึ้งเลยภายในสามอาทิตย์
ในสามอาทิตย์ใช่ค่ะ รู้สึกในสามอาทิตย์นั้นเรียนเยอะกว่าที่ที่เรียนมาเป็นห้าเดือนค่ะ
อ๋อ <laughs>
ซ้อมเป็นห้าเดือนที่ลักเซมเบิร์กแล้วก็มามาเที่ยวที่ไทย
ค่ะ
ค่ะ
สามอาทิตย์นี่คือแบบ
ใช่
สะใจมารีเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครูมวยดุไหม ครูมวยไทยแท้ๆเนี่ยดุไหม
ใช่ค่ะก็โหด <laughs> โหดแต่ก็สนุกสนุกดีแบบสอนให้แบบอ่ามีคนเก่งๆมามาเรียนมันก็เขาก็จะดูแลคนเก่งแบบสอนให้มันดีขึ้นแล้วก็มีคนใหม่ๆก็ยังไม่เป็นมวยเขาก็มาสอนให้ให้เป็น
เรียกว่าตามระดับ
ใช่ค่ะ
ทักษะของแต่ละคน เอาละถึงกำหนดการกลับบ้าน เออ กับตอนนั้นคือใจหายไหม รู้สึกว่า เอายังไงดีชีวิตจะเอายังไงดีอยากอยู่ต่อตอนนั้นคิดอย่างนั้นไหม
ก็ใช่ <laughs> ก็เสียใจก็ต้องกลับ
อืม
เพราะว่าต้องไปเรียนต่อที่ลักเซมเบิร์กเพราะว่ายังเรียนไม่จบ แต่ก็บอกบอกแม่ตลอดแม่ก็อยากกลับไปเมืองไทยนะ แม่ก็ หาวิธีกลับแล้วก็ ปิดเทอมอีกก็เลยกลับมาเที่ยวอีกทีหนึ่ง
คราวนี้มากี่คน
มาสองคนกับแม่
อืม
แล้วก็ ตอนสามอาทิตย์นั้นได้ชกครั้งแรกด้วย
ได้ชกครั้งแรกหมายความว่าขึ้นเวทีแข่งเลยเนี่ยนะ
ใช่ ขึ้นเวทีแข่งแบบ
ที่ไหน
เอ่อที่เกาะสมุยที่แบบเพชรบัญชา เป็นเวทีที่ปากใต้
อ๋อ
ที่ดังอยู่ <laughs> แต่ชกครั้งแรกแบบตื่นเต้นแบบ ยัง ก็นั่นแหละครั้งแรกในชีวิต
ผลเป็นยังไงผลเป็นยังไง
ชนะชนะ
ครั้งแรกในชีวิตชนะค่ะ
<laughs> ค่ะ
แล้วคู่ต่อสู้นี่เป็นคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติ
คนไทยที่ชกมาประมาณยี่สิบไฟต์แล้ว เขาก็ดี <laughs> เก่ง แล้วก็แบบเราก็ตั้งใจซ้อมแบบหนักๆเราก็ไม่ได้เรียนไม่ได้อะไรแล้วก็ซ้อมสามอาทิตย์อาทิตย์เต็มๆวิ่งทุกวันแบบตั้งใจมาชนะไฟต์นี้ค่ะ
ทำทำไมน้องเก่งอย่างเงี้ย
<laughs>
คือชนะนักมวยไทยที่เขาซ้อมมาเป็นเวลานานแล้วก็เก่งด้วยไม่ใช่ว่าไม่เก่งใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเราเนี่ย เพิ่งมาเพิ่งมาสมุยรอบที่สอง
ใช่ค่ะ
รอบแรกสามอาทิตย์คุณผู้ชมกลับมารอบสองนี่ก็คือสามอาทิตย์เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะสามอาทิตย์
มากับคุณแม่แล้วก็ขึ้นชกชนะเลย
ใช่ค่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้แชมป์แรกเรารู้สึกเป็นยังไงบ้าง
<laughs>
<laughs> มันเป็นยังไงบ้าง
ก็แบบ ครั้งแรกที่ขึ้นเวทีแบบ เอ๊ะคิดเห็นเลือดเลือดในเวทีด้วยเพราะว่า
เห็นเลือด
คู่ต่อสู้ไอ้คู่
คู่ก่อนหน้านั้น
คู่ก่อนนั้น
แบบชกแตกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แตกแล้วก็มีเลือดในในในเวทีเลยแบบยังเช็ดเช็ดแห้งเฉยๆ ไปเลยก็เฮ้ยมาทำอะไรแบบ
กลัวไหม
ก็ไม่กลัวแต่แบบคิดว่าแบบ มัน มันต้องทำไหมอะ <laughs> คิด
คือสองจิตสองใจใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ใช่ แล้วก็ แล้วก็ก็ต้องชกดี <laughs> เพราะว่าขึ้นเวทีแล้ว <laughs> ขึ้นเวทีแล้วมันก็ต้องชก
เออ
ก็เลย ชกแล้วก็รู้สึกแบบเออทำได้เพราะว่าตอนชกก็ไม่ได้เห็นคู่ต่อสู้เห็นแค่แบบเราจะทำได้ไหมมันเป็น เราอยากทำได้แต่เราจะทำได้หรือไม่ได้มันก็แล้วแต่เราอย่างเดียว
แปลว่ามีสมาธิจดจ่ออยู่กับตัวเองเท่านั้น
ตอนชกแรกๆไม่ไม่มีสมาธิ <laughs> มัวไปนิดนึงเพราะว่า
ตื่นเต้น <chuckles>
<laughs> เพราะว่ามันชกครั้งแรกทุกคนมันตื่นเต้นมันก็
ค่ะค่ะค่ะ
ยังไม่ค่อยเป็นมวยด้วย
ค่ะค่ะ
ค่ะแต่ตอนนี้ตอนชกตอนนี้มันก็มีสติค่ะใช่ค่ะ
สบายแล้วมีสมาธิขึ้นแล้ว
ใช่ยังตื่นเต้นแต่ก็ แบบ control ได้
แชมป์แรกมันทำให้มารีตัดสินใจอยู่เมืองไทยไหม
ก่อน ก่อนชกครั้งแรกก็ถามแม่แล้วก็อ่ะอยู่นานได้ไหมอ่ะ <laughs> แม่ก็หาโรงเรียนให้เรียนต่อเพราะว่าแม่แม่ไม่ให้หยุดเรียน
ค่ะ
แม่ต้อง แม่บอกโอเคอยู่ได้ถ้าเรียน
อยู่เกาะสมุยนานไหมก่อนที่จะเข้ากรุงเทพ
อ่า นานค่ะประมาณ สามปีครึ่งเกือบสี่ปีค่ะ
ค่ะ อยู่ที่เกาะสมุยเนี่ยเรียกว่าเป็นการสร้างเนื้อสร้างตัว ปลุกปั้น ฝึกปรือฝีมือ จนกระทั่งเป็นนักมวยอาชีพที่พร้อมที่จะก้าวไปสู่เวทีใหญ่
ใช่ค่ะ
ๆ แล้วถูกต้องไหมอยู่เกาะสมุยเนี่ยชกกี่ครั้ง
ใช่ค่ะ น่าจะประมาณยี่สิบกว่า กว่ากว่าครั้งได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ได้แชมป์กี่ครั้ง
เอ่อที่เกาะสมุยไม่ค่อยได้แชมป์ค่ะมันเราชกเหมือนแบบเวทีเล็ก
แต่ว่าครั้งแรกเลยที่บอกว่าได้แชมป์มา
ๆที่กรุงเทพ
อื
ครั้งแรกที่ได้แชมป์ก็ที่กรุงเทพ
ม อ
ปีที่แล้วค่ะ
ื ม ค่ะ